สวัสดีค่ะพี่ๆวันนี้นะคะ น้องมีสิ่งมาให้พี่ๆได้ชมกันนะคะ วันนี้ไม่ได้อัดคลิปยาวนะคะ วันนี้ก็มานอกสถานที่นะคะ อันนี้เป็นสิงห์ค่ะ พี่แกะแบบนี้เลยนะพี่นะ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ น้องเปิดอยู่ที่ 1,500 บาทนะพี่นะ รวมส่งให้เลยนะคะ อันนี้ส่งฟรีเลยนะพี่นะ 1,500 บาทน้องให้ดูใกล้ๆ เป็นสิงห์นะคะ เป็นแกะสลักจากเขี้ยวนะคะพี่ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ เปิดอยู่ที่ 1,500 บาทนะพี่นะ ตรงฐานนะคะเป็นแบบนี้ ด้านบนนะคะ นี่เลย สิงห์นะพี่นะวันนี้มีมาแค่หนึ่งองค์นะคะพี่